ครับก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube มงคลซาวด์ดั้มซิ่งไทยแลนด์นะครับ เดี๋ยว วันนี้ไม่มีดั้มซิ่งนะครับ วันนี้ก็เอาใจคน หารถกระบะครับพี่น้อง เอ่อเป็นรถบ้านครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ พี่น้องคันนี้ นะครับ ก็ มีลูกค้า ฝากขายนะครับพี่น้อง ใครสนใจครับ คันนี้เป็น D-Max นะครับพี่น้อง Isuzu D-Max ครับผม อ่า Isuzu D-Max นะครับ เดี๋ยวผมจะ บอกรายละเอียดก่อนนะครับ แล้วก็จะพาเดินชมนะครับ รอบๆรถ คันนี้ก็จะเป็น Isuzu อ่า D-Max ครับผม หรือว่า เป็นรุ่น Go Series ใช่ไหม Go Series ครับ คันนี้เป็น สองพันแปด นะครับ ปี สองพันแปด ครับพี่น้องคันนี้ เครื่องยนต์ก็ ตีไปเป็น สองพันห้าร้อย แล้วกัน เพราะว่าตามเล่มก็เครื่องยนต์เขาจะเขียนว่า สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี นะครับ จำนวนสี่สูบ นะครับ แล้วก็ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย อายุปีก็ สองพันแปด ครับผม สองพันแปด Isuzu D-Max Go Series นะครับพี่น้อง คันนี้เป็นรุ่นอะไร เอส เอ็กซ์ หรือว่ามือหมุนครับ มือหมุน ไม่ใช่เป็นคันไฟฟ้านะครับ เป็นมือระบบ กระจกนะครับ กระจกมือหมุนครับพี่น้องคันนี้ นะครับ อันนี้เจ้าของบอกว่า ภาษี ภาษีเต็มครับ ท่านไหนที่มองหาอยู่ครับ รถกระบะไว้ใช้งานครับ รถบ้านเลยนะครับพี่น้องรถบ้านนะครับคันนี้ รถบ้านบ้านครับ แต่ตอนนี้ออกมาจอดอยู่นอกบ้านนะ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น รถบ้านจริงครับ รถบ้าน แล้วก็เป็น มือเดียวป้ายแดงด้วยครับ ไม่แน่ใจเขาบอกว่าประกันชั้นหนึ่งด้วยหรือเปล่านะ อันนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ อ่า อ่ะเอาเดี๋ยวฝากเบอร์โทรให้ก่อนละกันครับพี่น้อง เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หก แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด แปด เก้า ครับ นะครับ ใครสนใจก็รีบโทรมาเลยนะครับ พี่น้องคันนี้ รถบ้านแท้ๆครับ ไปรายละเอียดก็ประมาณนี้เนาะ ก็เอ่อ D-Max Go Series ปี สองพันแปด เครื่องยนต์ก็ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เพลาเดิม แต่มีเสริมแหนบมาให้ครับพี่น้องลงเล่มเรียบร้อยนี่ครับเสริมแหนบข้างละ เท่าไหร่นี่สองแผ่นสามแผ่นบ่ <laughs> แต่ลงเล่มแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นคอกสแตนเลสครับเป็นรถแคปนะก็มีคอกสแตนเลส ไปให้ด้วยครับ อันนี้สภาพนี่เอามาอย่างนี้ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ สภาพเดิมๆเลยครับยังไม่ล้างเลยเพราะว่า <laughs> เอาอย่างนี้แหละ <laughs> อ่ะพาชมภายในครับภายในก็ไปอย่างนี้เลยนะพี่น้องนะ นี่ครับเบาะก็จะเป็นเบาะหุ้มครับ ตัวนี้ก็หุ้ม นะครับแต่มัน ก็มีชำรุดตามการใช้งานครับ นี่ ภายในครับพี่น้องระบบก็จะเป็นกระจกมือหมุนนะครับ นี่ครับไม่ใช่ไฟฟ้าอัตโนมัติเป็นมือหมุนครับรุ่นนี้ก็ดี อ่าไม่จุกจิกครับผม นี่ครับภายใน อ่ะเดี๋ยวผมจะชมอ่าให้ชมเลขไมล์ครับ เลขไมล์อยู่ที่สี่แสน สามหมื่นสามพัน สี่สิบเก้ากิโลนะครับคันนี้ นี่ครับแอร์เย็นครับพี่น้อง <coughs> แอร์เย็น ก็มีเพลงให้ฟังด้วย นะครับ ภายในครับผม เบาะข้างหลังนี่ ไม่ <laughs> ไม่เอี่ยมเลยนะครับเจ้าของหุ้มไว้อย่างสวยครับพี่น้อง อันนี้รถก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ เอาให้กันให้เห็นให้ดูกันตามเนื้อผ้านี้เลยครับนี่ ไม่มีการทำความสะอาดเลย <laughs> นะครับ ถ้าเอาไปเช็ดเอาไปล้างเข้าคาเคก็โอ้โหแจ่มมากเลยครับพี่น้องเพราะว่าเป็นรถบ้านนะครับ อ่าเป็นรถบ้านเลยครับ นี่ครับ อ่ะรอยตะเข็บประตูครับพี่น้อง นี่ แจ๋วเลยครับสวยงามครับสวยงาม คันนี้สวยงามครับ นี่ครับประตูก็เปิดง่ายปิดง่ายครับนะ เปิดง่ายปิดง่ายครับ อ่ะ มีพี่น้องท่านไหนสนใจไหมครับนี่ครับ เอ่อ D-Max สองพันแปดครับ Go Series กระจกมือหมุนนะครับ ท่านไหนสนใจก็ ศูนย์ แปด หก แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด แปด เก้า นะครับพี่น้อง โทรมาด่วนเลยครับ โทรมาด่วนเลยครับพี่น้องราคานี้ไม่มีแล้วครับผม อ่ะเดี๋ยว จะโอ้เดี๋ยวลืมลืมนี่ครับอ่ะกระบะ กระบะก็จะมีเจ้าของเดิมเขาจะ แต่ก่อนแกว่าแกทำสไลเดอร์ เฮ้ยอะไรนะบ้านลมอะไรนี่แหละแก ไปตัด นี่ครับ ตัวนี้ ก็ไม่ไม่ไม่มีปัญหาครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ คันนี้ แค่นี้ครับผม ตำหนิ ถือว่าตำหนิไหมนี่ <laughs> นิดเดียวครับ อ่า เจ้าของแกไปเจาะแล้วก็ ตัดแม็กไลเนอร์ อันนี้ก็รอยนี้ก็ รอยไม่ได้ล้างนะครับรอยลูกรอยล้านไง นะครับเพราะว่ารถยังไม่ได้ล้าง อ่ะเดี๋ยวพาชมเครื่องหน่อยไป เดี๋ยวพาชมเครื่องก่อนนะ สักครู่ครับผมอ่ะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องเครื่องยนต์นะครับพี่น้องเครื่องยนต์ เจ้าของก็อ่า เอาไปใส่เป็น ไอ้ฝานี่ก็มีนะครับฝาเนี่ยฝานี่ยังมีให้นะครับ เพราะว่าเจ้าของเอาไปใส่แต่ก่อนเป็นมันจะเป็นท่อพลาสติกเนาะแต่เจ้าของเอาไปใส่เป็นมิเนียม แต่เครื่องยนต์นี้เดิมครับเครื่องยนต์เดิมเพราะว่าเอาไปเปลี่ยนแค่ตัวนี้เป็นมิเนียมแล้วก็หม้อน้ำ ก็จะเป็นมิเนียมด้วยนะครับโอ้โหดีมากเลยครับหม้อน้ำมิเนียมด้วย หลายพันนะนี่ <laughs> หม้อน้ำมิเนียมครับแล้วก็ท่อไอดีก็มิเนียม นะครับ นี่ครับ เครื่องยนต์ประมาณนี้ โอ้ยังสวยอยู่ครับยังสวย สองพันแปดนะครับคันนี้ ปีรถนะครับปีสองพันแปด อืม นี่ครับ พวงมาลัยแน่นครับ แอร์เย็น นะครับ ยางก็ ใช้งานได้ยาวๆครับยาง นะครับ ยางใช้งานได้ยาวๆเลยครับ รถบ้านแท้ครับพี่น้องรถบ้านแท้ครับผม ใครสนใจก็ติดต่อมาครับผมศูนย์ แปด หก แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด แปด เก้านะครับ นี่ครับ รถไม่เคยชนไม่เคย อ่าลงข้างทางครับ นี่ สภาพเดิมๆครับเดิมมากเลยครับ นี่นะ อ่าหรือว่าอยากมาชมตัวจริงก็ มาดูก่อนได้ครับผมติดต่อมาเลยครับศูนย์ แปด หก แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด แปด เก้าครับ ยินดีรับใช้ยินดีให้บริการพี่น้องตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับผม ยี่สิบห้าชั่วโมงเลยก็ได้นะ <laughs> อ่ะ มีใครสนใจอยู่ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวจะพาฟังเสียงเครื่องก่อนนะ ครับเดี๋ยวจะพาฟังเสียงเครื่องครับผม อ้าว นี่ แปะชึ่งเลยพี่น้อง นี่ครับ เสียงเครื่องนิ่งๆเลยครับเงียบๆเลย นี่ครับ สภาพเครื่องสวยครับเนียบอันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับพี่น้อง ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ล้างเลยครับเนี่ย ก็พอดี เจ้าของเขาฝากขาย ก็เลยถ่ายลงเลยครับมา <laughs> ไม่ได้ไม่มีเวลายังไม่มีเวลาไปล้างครับ นี่ครับ ข้างหลังก็เสริมแหนบให้แล้วครับเสริมแหนบสองแผ่นสามแผ่น นะครับนี่ เชสซีสวยมากครับ ไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะ โอ้ สวยครับสวย นี่ครับ เสียงเงียบๆเลยครับ นี่ครับ เครื่องเดิมๆครับ นี่มีเสริมแหนบมาครับเสริมแหนบ เสริมแหนบลงเล่มเรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ขึ้นตามขาดีครับ อ่ะ ยังไม่มีควันเลยครับ ไม่มีควันออกเลยครับ ถือว่าราคานี้น่าใช้มากครับพี่น้อง สำหรับเจ้า ISUZU D-MAX ครับผม Go Series เอ่อปี สองพันแปด ครับพี่น้องคันนี้ อ่ะเดี๋ยวจะดับเครื่องคุยกันก่อน <laughs> มับนี่ อ่ะ สำหรับเจ้า ค่าดองครับ ค่าดองคันนี้ก็อยู่ที่ ไม่แพงครับไม่แพงคันนี้ อ๋ออยู่ที่สองแสน ห้าหมื่น นะครับพี่น้องคันนี้ สองแสน ห้าหมื่นครับผม แล้วก็ มีคอมนอกของผมนะครับผมขอคอมนอกนะครับเพราะว่า อ่า อันนี้ผมไม่ได้บวกอะไรเลยนะ นะครับ ใครสนใจก็ ติดต่อมาครับผม อันนี้ราคาเจ้าของเขาตั้งเลยนะพี่น้องนะราคานี้อ่ะ ใครสนใจก็ศูนย์ แปด หก แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด แปด เก้านะครับพี่น้องรถบ้านเทครับใช้งาน นะครับรถใช้งานบ้านเทเลยครับนี่ เล่มอยู่กับมือผมครับ เล่มสวยๆเลยนะพี่น้องนะ นี่ครับรถชื่อเดียวด้วยครับนี่ เดี๋ยวผมจะให้ดู แต่ก็ นี่ครับ เป็นรถป้ายแดงเลยนะครับพี่น้อง เล่มงออยู่กับมือผมแล้ว เสริมข้าง กระบะเสริมข้างไม่มีหลังคานะครับ ลงเรียบร้อยแล้วก็ เสริมแหนบรับรองวิศวะเรียบร้อยครับผม นี่ครับ รับรองวิศวะเรียบร้อย อ่ะ ก็สนใจก็ตามนั้นครับพี่น้องเบอร์โทรผมก็ศูนย์ แปด หก แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด แปด เก้านะครับ D-Max สวยๆเดิมๆเลยครับเดิมๆเลย อ่าไม่เดิมก็เพียงเจ้าของไปเปลี่ยนเป็นหม้อน้ำเป็นมิเนียม แล้วก็ตัวนี้เป็นมิเนียม แต่ฝายังมีให้ครับฝามีให้อยู่ ฝาเดิมนะครับ นะครับ นี่ครับเพจก็ยังเดิมๆเลยนะ สวยครับสวย เอาไปล้างก็แจ่มมากเลยพี่น้องแจ่มมากครับ ตำหนิมีตรงไหนไหมตำหนิเดี๋ยวผมหาให้เดี๋ยวตำหนินี่ ตำหนิก็จะเป็นอันนี้ไม่ใช่กระจกแตกนะครับพี่น้องฟิล์ม ฟิล์มหมดอายุครับ ฟิล์มหมดอายุครับผม เอาไปเปลี่ยนฟิล์มแจ่มเลยครับ นี่ ไม่มีแตกนะครับที่เป็นรอยนี่ อ่ารอยฟิล์มครับ รอยฟิล์มไปติดฟิล์มแพงๆหน่อยก็หายครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับพี่น้องคันนี้รายละเอียดครับผม อยากรู้รายละเอียดอ่าด้านไหนก็ โทรมาสอบถามเอาครับผมศูนย์ แปด หก แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด แปด เก้าครับ มงคลซาวด์ ยินดีรับใช้พี่น้องครับผม อะไรนี่ โอ้ ยังอยู่เลยครับคิงยนต์ สีก็สีเดิมๆเลยครับนี่ ร่องรอยก็ตามอายุตามการใช้งาน รอยบุบมีไหมรอยบุบมีไหมเดี๋ยวนี่ นิดเดียวครับรอยประตูเปิดรอยเปิดประตู มองแทบไม่เห็นครับพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวผมจะหาตำหนิให้เลยครับ นี่ครับเดิมๆเลยครับสีเดิมๆ อันนี้ก็นิดหน่อยครับนี่ ไม่ใช่ปัญหาครับตัวนี้ ฝั่งนี้ก็ เดิมๆครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะส่วนมากก็จะตรงนี้เลยนี่เปิดประตู <laughs> เปิดประตูไปชนโต๊ะชนเก้าอี้ ถือว่าแค่นี้ ไม่มีปัญหาครับ นี่ครับ เดิมบาง อ่ะตามนี้ครับพี่น้อง สองแสน ห้าหมื่น นะครับ สองแสนห้าหมื่นบาทครับพี่น้องคันนี้ ISUZU D-MAX Gold Series ปีสองพันแปด สองพันห้า เครื่องเครื่องยนต์สองพันห้า เทอร์โบ รุ่นนี้อ่าเป็นมือหมุนมือหมุนนะครับมือหมุนไม่ใช่กระจกไฟฟ้านะครับพี่น้อง ใครสนใจก็ติดต่อมาครับผม ศูนย์ แปด หก แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด แปด เก้า ครับ อันนี้สภาพยังไม่ได้ล้างครับ เอาไปล้างนี่ใหม่เอี่ยมครับพี่น้อง ก็ ขอขอบคุณครับผม ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ถ้าสนใจก็ โทรมาตามที่ผมว่าเลยครับ ศูนย์ แปด หก แปด เจ็ด สี่ ศูนย์ แปด แปด เก้า ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ